ครับมาต่อด้วยต่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นฮกลกซิ่วนะครับ เสมาฮกลกซิ่ว นี่เป็นชุดกรรมการนะครับ แกะเลยไม่รอแล้ว ให้ชม ฝากติดตาม YouTube ผมด้วยเด้อ Facebook ไลฟ์ทุกวันนะครับ Facebook ไลฟ์ทุกวันชื่อ เฟซไบตะปิยะไบตะปิยะนะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์วันไหนผมแชร์หน้าเฟซผมครับ ฝากแอดเพื่อนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อฝากไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ผมแจกของทุกวันเลย ผมเปิดเบอร์ละสี่สิบบาท แจกพระพอครบห้ากระดานแจกพระ ครบสิบกระดานแจกพระ ชุดกรรมการแบบรัวๆ เพิ่งปลุกเสกเมื่อสองสามวันที่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นลายสื่อลายทหารพราง ลายทหารพราง ลายทหารฟ้า ลายพรางน้ำตาล แล้วก็ลายธงชาติทองทิพย์ครับ หน้ากากทองทิพย์ทั้งหมดนะครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่อง เดี๋ยวเอาออกมาดูนะครับ เสมาฮกลกซิ่วซีลแตกเรียบร้อยเป็นงานเหรียญหนา สี่ห้าแปด สี่ห้า เจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ ลายพรางครับ ปลูกเสกสองสามวาระเนี่ย เป็นหน้ากากทองทิพย์ทั้งหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อ What? เฮ้ย แตกเฉย โอ้โห อะไรเนี่ย แจกดีกว่ามั้งเนี่ย แจกดีกว่ามั้งเนี่ย แบบเนี้ย น่าจะแจกนะครับ ฝากติดตามด้วย Facebook ไบตะปิยะ ไบตะปิยะ B R I G H T T A P I Y A นะครับผม ขอบคุณครับ